เงินช่วยอ้อยสดกำหนดจ่ายวันไหน เรื่องถึงใหนกันแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบ่าวซนกันด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็มาตามติดในวงการอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ ซึ่งเราจะมาตามเรื่องเงินช่วยเหลือการตัดอ้อยสดของพี่น้องชาวไร่อ้อยปีการผลิต 2564/65 นะครับ ที่ปิดหีบไปตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ ระยะเวลาก็เรื่องเลยมาหลายเดือนแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือการตัดอ้อยสดของพี่น้องชาวไร่อ้อย ซึ่งการลงทุนในการตัดอ้อยสดในปีนี้นั้นนะครับ ก็ถือว่าสูงพอสมควรสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าแรงคนงานนะครับ หรือค่าเครื่องจักรกลการเกษตรนะครับ ที่ใช้ตัดอ้อยสดนะครับ ซึ่งก็ประกอบกับในปีที่ผ่านมานะครับ ปีการผลิต 2564/65 นี้นะครับ ก็ฝนตกลงมาบ่อยนะครับ ก็ทำให้พี่น้องนั้นก็ประสบพบปัญหาการยากลำบากในการตัดอ้อยสด แต่ว่าเงินช่วยเหลือการตัดอ้อยสดก็ยังคาราคาซังอยู่นะครับ หลังจากที่ทางองค์กรสหพันธ์ชาวไร่อ้อย สถาบันชาวไร่อ้อยทั้ง 37 แห่งนะครับ ได้ยื่นหนังสือหรือเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ ก็มีบทสรุปออกมานะครับ ซึ่งทาง 4 องค์กรหลักๆนะครับ คือสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนะครับ สมาคมชาวไร่อ้อยแห่งภาคอีสานนะครับ สหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนะครับ และสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนั่นเองนะครับ ทั้ง 4 สถาบัน 4 องค์กรหลักๆของชาวไร่อ้อยนะครับ ก็ได้เข้าหารือกับกอน.นะครับ โดยปลัดกระทรวงนะครับ ที่เป็นผู้ที่เป็นประธานนะครับ ในการประชุมปรึกษาหารือ หลังจากที่ปรึกษาหารือนะครับ ทางองค์กรทั้ง 4 องค์กรของชาวไร่อ้อยนะครับ ตัวแทนชาวไร่อ้อยก็ปรึกษาหารือได้พบกับนายสรวุฒิ เนื่องจำนง สส นะครับ ที่เป็นเลขานุการคณะรัฐมนตรีนะครับ เลขานุการของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ก็ได้ข้อสรุปหลังจากที่ทางกระทรวงการคลังตอบกลับมาว่าได้อยู่ที่ 109 บาทนะครับ หลังจากนั้นทาง กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ก็ตามเงินนะครับ ก็คุยกับพื้นที่ต่างๆนะครับ กระทรวงต่างๆ ที่มีเงินงบประมาณที่เหลือนะครับ จะได้โยกย้ายมาช่วยพี่น้องก็จะได้ 120 บาทเหมือนเดิมนะครับ ตามสัญญาที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมสัญญาไว้นะครับ ตามที่รัฐบาลสัญญาไว้ให้กับพี่น้องตัดอ้อยสดนะครับ ก็จะได้ 120 บาทอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ 109 บาทนะครับ ก็เงินในส่วนนี้ครบแล้วนะครับ ก็ทำหนังสือถึงสำนักงบประมาณนะครับ ก็ได้เงินมาครบเรียบร้อยนะครับ ก็รอที่จะเข้าสู่ ครม. นะครับ โดยตอนนี้นะครับ เรื่องก็ส่งถึงเลขานะครับ ของคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับ ก็เรื่องยังก็รอคิวนะครับ รอคิวจะเข้าสู่ ครม. ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ซึ่งก็อาจจะเข้าก่อนหรือหลังนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ ก็อาจจะเข้าในช่วงต้นเดือนสิงหาคม ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเรื่องนั้นรอคิวที่จะเข้า ครม. เรียบร้อยนะครับ ก็สบายใจได้นะครับ พี่น้องก็จะได้อย่างแน่นอนนะครับ หลังจาก ครม. เห็นชอบอนุมัตินะครับ ก็ทางบอร์ด ธ.ก.ส. ก็จะประชุมนะครับ อนุมัติเบิกจ่ายนะครับ ทาง ธ.ก.ส. ก็จะเบิกจ่ายได้เลยนะครับ ก็ในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ ก็น่าจะมีการโอนนะครับ อาจจะเป็นกลางเดือนสิงหาคม หรือว่าประมาณปลายเดือนสิงหาคม ไม่เกินเดือนกันยายนอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับเงิน 120 บาทของพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดนะครับ ก็พี่น้องสบายใจได้นะครับ ได้อย่างแน่นอนนะครับ สำหรับพี่น้องที่ตัดอ้อยสดนะครับ เหตุที่จะไม่ได้รับเงินก็คือสมุดบัญชีของพี่น้อง ธ.ก.ส. สมุดบัญชีของพี่น้องชาวไร่อ้อย สมุด ธ.ก.ส. ไม่เคลื่อนไหวนะครับ หมดอายุนะครับ ซึ่งก็มีนะครับ แต่ละปีก็มีนะครับ พี่น้องที่จะได้ล่าช้านะครับ ก็คือสมุดบัญชีนั้นหมดอายุนะครับ โอนเงินไม่เข้านะครับ ก็จะไม่ได้นะครับ ก็ดูให้ดีนะครับ ก่อนที่จะส่งนะครับ ในเมื่อเรื่องถึงส่วนกลางแล้วนะครับ ก็จะกลับมาแก้ไขใหม่ เมื่อเงินไม่เข้าก็จะกลับมาแก้ไขใหม่ ก็จะล่าช้าอีกครั้งนั่นเองนะครับ